อาจารย์วิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮาวนี่อาโอนาคิง
ครับ
ค่ะ
วันนี้หนูมาสองคนใช่ไหม
เหลือสองคนครับ
ค่ะ
อาจารย์วิโรจน์ก็มาสองคน
อาจารย์ ไหนอะ
นะ
มากับลูก
อ๋อนี่
ตกใจนะ
อ๋อลูกนี่คือกาแฟอาจารย์วิโรจน์ไง
นึกว่า มีเงาเงาอะไรมาอีกหนูตกใจนะคะ
โอ้ นั่นแหละนั่นแหละแล้วลูกเนี่ยนะกว่าจะคลอดออกมาได้นะโอ้ยทำเอาอาจารย์วิโรจน์เกือบจะตาย
ทำไมอะฮะ
ค่ะ
โบราณท่านว่าไอ้ลูกที่คลอดยากๆเนี่ย
อ่า
พอมันโตรอดขึ้นมาแล้วนะมันก็จะให้คุณ
อ่า
เนี่ยกว่ามันจะให้คุณนะมันมี story
ยังไงฮะ
เรื่องก็คือว่าปกติเนี่ยอาจารย์วิโรจน์เป็นคนกินชาเพราะโตมากับอาม่ากับหม่าม้า
ค่ะ
อ่า
โอ้คราวนี้พอเราไปทำทัวร์อาชีพอาจารย์เราทำทัวร์เกือบ30 ปีนะหนู
ครับ
ค่ะ
พอทำทัวร์เสร็จปั๊บลูกทัวร์ไปถึงไหนถึงไหนประเทศอะไรต้องกินกาแฟอย่างเดียว
อืม
เราก็ต้องพาเขาไปกินกาแฟกินไปกินมาเราก็กินไปด้วย
อืม
กินเสร็จแม่เขาเลี้ยงเราอีกลูกทัวร์เลี้ยง <laughs> เลี้ยงไปเลี้ยงมาติดเลย
ครับ
พอติดเสร็จปั๊บ อารมณ์ออกทัวร์มันจะต้องมาหวานจัดมันจัดใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคนเนี้ยเด็กสุดพวกเนี้ยโตหน่อย
อ่า
เคยเห็นไหมไอ้น้ำตาลสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนั้นน่ะ
อ๋อเคยอาจารย์
สี่เหลี่ยม
นั่นแหละใส่แก้วละ6 ก้อน
โอ้โห
อุ้ย
แล้วก็ช้อนเนี่ยจ้วงเข้าไปเลยนะไอ้ครีมอ่ะ5-6 ช้อนใส่ลงไป
ทั้งมันทั้งหวานนะอาจารย์
นั่นแหละหวานจัดมันจัดกินอย่างเงี้ยกินเป็น10 ปีเลยพออยู่มาวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเฮ้ยฉันอยู่ไหนวะประเทศอะไร
อืม
เหมือนกับถูกลักพาตัวเสร็จปั๊บก็เริ่มละเพราะเราไปทัวร์แล้วนั่งเดินเยอะใช่ไหมก็เดินอุ้ยอายละไม่ไหวละก้าวเท้าลำบากมากละน้ำหนักขึ้นไปเล่นงิ้วชุดงิ้วเริ่มครับ
อืม
งิ้ว
พอเสร็จปั๊บเนี่ยกลางคืนก็เริ่มนอนไม่หลับลุกฉี่ลุกฉี่กลางคืนไม่ได้หลับกลางวันก็หงุดหงิดอ่ะหนู
ครับ
ค่ะ
นี่เมื่อกี้หนูจั่วหัวขาวเนี่ยถูกแล้วล่ะพอกลางวันหงุดหงิดเสร็จปั๊บก็ขึ้นรถบัสก็จะไป
วีนจริงใช่ไหมอาจารย์
วีน
เอาเรื่องกับลูกทัวร์
โอ้โห
แล้วก็ ลูกทัวร์คนไทยอ่ะขี้อ้อนเนาะเราก็บริการเขาเขาก็จะเอาอีกมากๆเนาะก็อยากจะไปหาเรื่องเขาแต่โชคดีมากที่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยเป็นคนที่นั่งสมาธิ
ค่ะ
อ่า
ก็สามารถกดอารมณ์ได้
ครับ
ในที่สุดกดไม่อยู่ละเราจะต้องเสียผู้ใหญ่ละเดี๋ยวเด็กมันจะมาถอนงอกเราไม่ได้ก็ประกาศเลยว่าไม่ออกทัวร์แล้วก็ไม่ออกทีวีแล้วก็รีบไปตรวจเลยนะพอตรวจเสร็จปั๊บเอาเลือดชั่วๆไปตรวจพอตรวจเสร็จปั๊บ ผลออกมาเลยน้ำตาลปรี๊ดแล้วก็คอเลสเตอรอลปรี๊ดปั๊บจะต้องหยุดกาแฟทั้งนั้นที่กาแฟเนี่ยไม่ได้มีเรื่องราวกับฉันเลยนะอันที่มีเรื่องราวกับฉันก็คือไอตัวน้ำตาลกับไอตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยมีเรื่องมีราวเอาพอเสร็จปั๊บก็โอ้โหคราวนี้เป็นซอมบี้เลยไม่ได้กินมาเป็นปีเป็นเดือนอย่างเงี้ยไม่ไหว
อืม อ๋อ อ๋อ อืมอืม
พอนั่งสมาธิใหม่ก็อุ้ยปัญญามันเกิด
ครับ
เสร็จปั๊บว่าเราเนี่ยอยู่ถั่งเช่ามานานมากแล้วนะครับทำไมเราไม่พัฒนาถั่งเช่าเนี่ยไปเป็นกาแฟถั่งเช่าที่หวานไม่มีน้ำตาลมันไม่มีคอเลสเตอรอลพอคิดอย่างนี้เสร็จปั๊บนะก็รีบเข้าไปในออฟฟิศเลยแล้วก็เรียกอาเตียหมวนแบบชุมเร็วแบบชุมเสร็จปั๊บบอกเลยพัฒนาถั่งเช่าเดี๋ยวนี้ไปเป็นกาแฟถั่งเช่าที่หวานไม่มีน้ำตาลมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็นะครับจะต้องเอาสารสกัดจากถั่งเช่าใส่ลงไปในกาแฟด้วย
อืม อืม ครับ อ่า
แค่เนี้ยการบ้าน 2-3 ข้อเนี่ย
ครับ
เป็นปี
กว่าจะได้เหรออาจารย์
ถ้าเกิดฉันท้องอยู่เป็นปีไงทั้งหมดนี่คือไอเดียของเรานึกออกไหมคือไอเดียของเราเนี่ยเขาก็ไปทำมาเป็นปีแล้วก็เดี๋ยวเราขับไปชิมเดี๋ยวเราขับไปชิมกว่าจะคลอดออกมาโอ๊ยตายละอุ้มท้องอยู่นานมากพอเสร็จปั๊บ
ปวดท้อง
วันนั้นจำได้เลยเป็นวันดีแห่งชีวิตหนึ่งได้ถ้วยกาแฟที่หอมอาราบิก้าอาราบิก้านะฮะ
ครับ
เสร็จปั๊บสองหวานมันแต่ไม่มีโทษเพราะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลสามยังมีประโยชน์อีกเพราะมีอะไรนะฮะมี
ถั่งเช่า
อาหารเสริมแล้วไม่มีกลิ่นสมุนไพรด้วยเพราะเราใช้สารสกัดเข้าไปเนาะพอเสร็จปั๊บ
อ๋อ
ได้ถ้วยกาแฟที่เรากลับมาละ ได้ของดีๆที่เรา รอเป็นปีอ่ะ
ครับ
พอเสร็จแล้วก็กินไป3 เดือนแล้วก็ไปตรวจใหม่พอตรวจเสร็จปั๊บ พนักงานบอกว่าอาจารย์รอบนี้ดีมากเลยน้ำตาลปกติคอเลสเตอรอลปกติแล้ว ละประกาศเลยออกทัวร์เลยคราวนี้เห็นไหมคราวนี้เสร็จปั๊บก็ไปเลยเดิน10
ลุยต่อ
กิโล เดินได้
โอ้
ค่ะ
มาเสร็จแล้วก็มาออกทีวีได้เนาะไม่มาทลายกล้อง
โห ครับ
<laughs> ตรงนี้
<laughs> ไม่วีนไม่เหวี่ยงแล้วนะฮะ
ไม่วีนไม่วีน
ไม่และเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะครับแล้วก็ เพราะตอนนี้เราออกทัวร์เนี่ยเราเดินไงเราเดินเยอะๆเดินเดินเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังสนุกสนานมากไปอียิปต์กลับมาแท้ๆเลยจำได้เลยไปอียิปต์กลับมาเสร็จปุ๊บอีโลกนั่นก็มาเลย
โควิดอะนะอาจารย์
2 อี
โอ้โห
2 อีเลย
กลับจากอียิปต์มาพออีโรคระบาดมันก็มาพอเสร็จปั๊บทำยังไงดีเราก็ไปไหนไม่ได้ไม่รอดแล้วเนาะเราก็ทำใจเราก็อยู่กับสมาธิออกกำลังกายอยู่ที่บ้านกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็อยู่กับลูกเลยนี่แหละลูกที่คลอดมาจากไอเดียอาจารย์วิโรจน์นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจะต้องมาบอกท่านผู้ชมเลยนะว่าท่านที่มีปัญหากับน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลหันมากินกาแฟถั่งเช่าอาจารย์วิโรจน์เลยนะครับ